สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อเปาโลอารมณ์พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิตเรื่องที่ ห้าสิบสาม พระวิญญาณของพระศาสนจักร <coughs> เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้า จากบทจดหมายถึงชาวเอเฟซัส พระบิดาทรงบันดาลให้พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย และให้ประทับเบื้องขวาของพระองค์ในสวรรค์ เหนือเทพนิกรเจ้า เทพนิกรอำนาจ เทพนิกรฤทธิ์ เทพนิกรนาย และเหนือนามทั้งปวงที่อาจเรียกขานได้ ทั้งในภพนี้และในภพหน้า พระเจ้าทรงวางทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์เจ้า และทรงแต่งตั้งพระคริสต์เจ้าไว้เหนือสรรพสิ่ง ให้ทรงเป็นศีรษะของพระศาสนจักร ซึ่งเป็นพระวรกายของพระองค์ เป็นความบริบูรณ์ของพระผู้ทรงอยู่ในทุกสิ่ง และทรงกระทำให้ทุกสิ่งบริบูรณ์ พี่น้องครับ จดหมายถึงชาวเอเฟซัสที่เราได้ฟังนี้ทำให้เรารับรู้ได้ถึงพระศาสนจักรหนึ่งเดียวทั้งครบ ซึ่งอยู่ในสถานภาพที่แตกต่างกัน อันประกอบด้วยพระศาสนจักรที่เดินทางอยู่บนโลกนี้ พระศาสนจักรในไฟชำระ และพระศาสนจักรในสวรรค์ ซึ่งรวมเป็นพระวรกายของพระคริสต์เจ้า จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรมก็ยืนยันชัดเจนว่าแม้เราจะมีจำนวนมาก เราก็รวมเป็นร่างกายเดียวในพระคริสต์เจ้า พระศาสนจักรสอนเราตลอดมาว่า พระจิตเจ้าเป็นสายสัมพันธ์ของความรักหนึ่งเดียวของพระบิดาและพระบุตร พระองค์ทรงทำให้พระศาสนจักรทั้งครบ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สมเด็จพระสันตะปาปาปิโอที่สิบสอง ทรงสอนไว้ในพระสมณสารเรื่องพระวรกายพระคริสต์เจ้าว่าพระจิตเจ้าทรงเป็นสายสัมพันธ์ให้อวัยวะต่างๆรวมเป็นกายเดียวกัน รวมอยู่กับพระคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นศีรษะของพระวรกายนี้ พระจิตเจ้าทรงประทับอยู่ในศีรษะและในอวัยวะต่างๆอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน นักบุญออกัสตินสอนว่า วิญญาณเป็นอะไรในร่างกายของมนุษย์ พระจิตก็ทรงเป็นอย่างนั้นในพระศาสนจักร ซึ่งเป็นพระวรกายของพระคริสตเจ้า พระจิตเจ้าทรงธรรมทรงกระทำในพระศาสนจักร เหมือนดังที่วิญญาณกระทำในอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ นบุญโทมัสอควินัสสอนว่าพระจิตเจ้าทรงทำให้เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระคริสตเจ้า ซึ่งสะท้อนคำสอนของนักบุญเปาโลที่ว่าเราเป็นกายเดียวและจิตเดียว เราจึงกล่าวได้ว่าพระจิตเจ้าซึ่งประทับอยู่ในองค์พระคริสตเจ้าทรงประทับอยู่ในทุกอวัยวะของพระวรกายของพระองค์ด้วย เป็นพระจิตเจ้าที่ทรงประทานสายสัมพันธ์รักหนึ่งเดียวของพระเจ้าให้เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระคริสตเจ้า ซึ่งเป็นความผูกพันสนิทแนบแน่นที่สุด ล้ำลึกและพิเศษสุด เป็นสายสัมพันธ์ของความรักที่ไม่ได้ถูกสร้าง แต่เป็นสายสัมพันธ์รักนิรันดรของพระบิดาและพระบุตรพระตรีเอกภาพพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวในความรักนิรันดร พี่น้องครับ พระศาสนจักรสอนตลอดมาว่าพระจิตเจ้า ทรงเป็นพระวิญญาณของพระศาสนจักร พระองค์ทรงเสด็จมาประทับอยู่ในลูกๆทุกคนของพระศาสนจักร ดังคำสอนของนักบุญเปาโลว่าท่านทั้งหลายไม่ทราบหรือว่าท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้า และพระจิตของพระเจ้าทรงพำนักอยู่ในท่าน ร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระจิตเจ้าผู้สถิตอยู่ในท่าน ดังนั้น ในพระจิตเจ้าเราจึงมีชีวิตด้วยชีวิตของพระคริสต์เจ้าเจ้าชีวิตของเรา เราจึงมีชีวิตอยู่ในสายสัมพันธ์รักของพระเจ้าพร้อมกับพระแม่มารี บรรดาทูตสวรรค์ นักบุญทั้งหลาย วิญญาณในไฟชำระและมวลมนุษย์บนโลก ในองค์พระจิตเจ้าเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แสดงความรักของการเป็นบุตรต่อองค์พระบิดาเจ้าสวรรค์โดยอาศัยพระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้าและในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรแต่พระองค์เดียวของพระบิดา สมเด็จพระสันตะปาปาปิโอที่สิบสองทรงสอนว่าพระคริสตเจ้าทรงเป็นศีรษะของพระศาสนจักร และพระจิตเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณของพระศาสนจักร พระจิตเจ้าทรงเป็นสายสัมพันธ์รักที่สมบูรณ์และสำคัญอย่างแท้จริง ซึ่งรวมเราทุกคนไว้กับพระคริสตเจ้า และมีชีวิตอยู่ได้ในพระองค์ เราได้รับความรักของพระบิดา ตามที่พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาเพื่อชาวเราในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนาเพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ เพื่อให้เขาทั้งหลายอยู่ในพระองค์และในข้าพเจ้า เพื่อเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์และพระองค์ทรงรักเขาเช่นเดียวกับที่ทรงรักข้าพเจ้า พี่น้องครับ คำอธิษฐานภาวนานี้ เป็นพลังยิ่งใหญ่ ทั้งให้ความมั่นใจและความบรรเทาใจหนุนนำการดำเนินชีวิตของเราตลอดเวลา เป็นพระวาจาที่นำเราก้าวหน้าสู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยพระฤทธานุภาพของพระจิตเจ้า ดังนั้น การประทับอยู่ของพระจิตเจ้าในมวลหมู่ประชาสัตบุรุษ จึงมีความสำคัญและจำเป็นที่สุด เพื่อเราจะได้เป็นของพระคริสต์เจ้า เพราะ ผู้ใดไม่มีพระจิตของพระคริสต์เจ้าผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ พี่น้องครับ พระจิตเจ้าทรงรวมอวัยวะต่างๆของพระวรกายของพระคริสต์เจ้าให้ผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังที่นักบุญเปาโลสอนว่าเดชะพระจิตเจ้าพระองค์เดียว เราทุกคนจึงได้รับการล้างมารวมเข้าเป็นร่างกายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก ไม่ว่าจะเป็นทาสหรือเป็นไทยก็ตาม เราทุกคนต่างได้รับพระจิตเจ้าพระองค์เดียวกันและเป็นอวัยวะของพระกายนั้น เราทุกคนจึงดำเนินชีวิตเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกัน มีกายเดียวและจิตเดียว ดังที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้มีความหวังประการเดียว มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อหนึ่งเดียว ศีลล้างบาปหนึ่งเดียวพระเจ้าหนึ่งเดียวผู้ทรงเป็นบิดาของทุกคน พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกคน ทรงกระทำการผ่านทุกคนและสถิตอยู่ในทุกคน พี่น้องครับนักบุญเปาโลสอนต่อไปว่าเราแต่ละคนได้รับพระหรรษทานตามสัดส่วนที่พระคริสตเจ้าประทานให้ ดังนั้นพี่น้องครับเราแต่ละคนจึงได้รับพระพรพิเศษ เพื่อเราจะสามารถทำหน้าที่ที่เราแต่ละคนรับผิดชอบได้ ในฐานะเป็นอวัยวะหนึ่งของพระศาสนจักร และท่านนักบุญเปาโลก็ได้เขียนไว้ในจดหมายถึงชาวโครินธ์อย่างชัดเจนว่าพระพรพิเศษมีหลายประการ แต่มีพระจิตเจ้า องค์เดียว มีหน้าที่หลายอย่างต่างกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว กิจการมีหลายอย่างแต่มีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวผู้ทรงกระทำทุกอย่างในทุกคน พระจิตเจ้าทรงแสดงพระองค์ในแต่ละคนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม พระจิตเจ้าประทานถ้อยคำที่ปรีชาแก่คนหนึ่ง พระจิตเจ้าประทานถ้อยคำที่รอบรู้แก่อีกคนหนึ่ง พระจิตเจ้าพระองค์เดียวกัน ประทานความเชื่อแก่อีกคนหนึ่ง พระจิตเจ้าพระองค์เดียวกันประทานพระพรบำบัดรักษาโรค ประทานอำนาจทำอัศจรรย์ให้อีกคนหนึ่ง ประทานให้อีกคนหนึ่งประกาศพระวาจา และให้อีกคนหนึ่งรู้จักจำแนกจิตต่างๆให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และให้อีกคนหนึ่ง ตีความอธิบายความหมายของภาษานั้นได้ พี่น้องครับ พระพรพิเศษทั้งมวล เป็นผล งานจากพระจิตเจ้าพระองค์เดียว ผู้ทรงแจกจ่ายพระพรต่างๆให้แต่ละคนตามที่ทรงพอพระทัย ดังนั้น เราคริสตชน จึงต้องมอบตนเองมอบตัวเรา และดำเนินชีวิตภายใต้การทรงนำของพระจิตเจ้าเช่นเดียวกับพระศาสนจักร ซึ่งมีพระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา อันจะทำให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า ได้รับจิตของการเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งทำให้เราร้องออกมาได้ว่า อับบา คุณพ่อ คุณพ่อครับ พระจิตเจ้าทรงเป็นพยานยืนยันร่วมกับจิตของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเป็นบุตร เราก็เป็นทายาทด้วย เป็นทายาทของพระเจ้าเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เจ้า พี่น้องถ้าเรารับการทรมานร่วมกับพระองค์เราก็จะรับพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระองค์ด้วย พี่น้องครับ บัดนี้ขอชาวเรามอบตัวเราทั้งครบ ให้นบนอบเชื่อฟังการทรงนำของพระจิตเจ้าประดุจปุยฝ้ายบางเบาเล็กๆที่พร้อมจะปลิวไปตามลมเป่าของพระจิตเจ้า โดยไม่ดื้อหรือขัดขืนเลย เราจึงร่วมเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกัน อธิษฐานภาวนาว่า ข้าแต่พระจิตเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบตัวตนทั้งครบ จนหมดสิ้นแด่พระองค์ โปรดทรงเมตตาปรับเปลี่ยนข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับที่พระคริสต์เจ้าทรงมี เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เต็มความสามารถด้วยความรัก เพื่อว่าโดยอาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะสานะจะสามารถปฏิบัติทุกสิ่งตามแผนการและตามน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าสวรรค์ จนกว่าจะได้รับ สรรเสริญจนกว่าจะได้สรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์อย่างสมบูรณ์พร้อมหน้ากันตลอดนิรันดร อาเมนขอบคุณครับ